แนะนำ10 มือถือในงบประมาณไม่เกิน 18,000 บาทในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะผมส่วนจะมีรุ่นอะไรเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเรามาแนะนำมือถือกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กับ 10 อันดับกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็แน่นอนว่าหลายๆรุ่นเนี่ยก็ยังเป็นรุ่นที่น่าสนใจกันอยู่นะผม แล้วก็อาจจะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่าปะปนกันไปนั่นเองนะผมโอเคอ่ะเราไปชมกันเลยดีกว่านะผมนะไปกัน let's go โอเคครับรุ่นที่1เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Realme 12 Pro Plus นั่นเองนะผมขนาดหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะผมแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น 20:9 แล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผม refresh rate 120 Hz นะผมแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 950 nits นะฮะส่วนตัว IP rating เนี่ยอยู่ที่ IP65 แล้วก็ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย Realme UI เวอร์ชัน5.0 แล้วก็ในเรื่องตัว CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon 8s Gen 2 นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 710 นะครับส่วนตัว Storage เนี่ยไม่สามารถใส่ได้แล้วนะผมความจุเครื่องเนี่ยรุ่นนี้นะครับมี128 GB 256 GB นะครับแล้วก็512 GB เลยแรมเนี่ยมีแรม8 GB 12 GB กล้องหลังเนี่ย50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นะผมแล้วก็มีเลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียดที่64 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.8 นะผมเป็นระยะ Optical Zoom 3x นะผมแล้วก็ทั้ง 2 เลนส์เนี่ยมีการสั่น OIS ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ Ultra Wide เนี่ย8ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 นะครับกล้องหน้าเนี่ย32 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ย Full HD 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายเลยแล้วก็ตัวบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 1.2 เนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะครับแบตเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 67 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะผมตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 512 GB ที่ 18,899 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับแล้วก็รุ่นที่2เนี่ยตัวนี้หนุ่มจะเป็น Poco F7 Pro นั่นเองนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยให้ไปถึง 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K ส่วนอัตราส่วนหน้าจอรุ่นนี้จะเป็น 20:9 แล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยแน่นอนนะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็ตัวค่าสีเนี่ยอยู่ที่ 68 ล้านสี refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับแล้วก็ความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 3,200 nits แล้วก็ IP rating เนี่ยตัวนี้จะเป็น IP68 นะครับแล้วก็ในเรื่อง Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย HyperOS เวอร์ชัน2 ส่วนตัว CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon8gen3 แล้วก็การ์ดจอนะผมจะเป็น Adreno 750 แล้วก็รุ่นนี้นะครับความจุเครื่องเนี่ย256 GB 512 GB นั่นเองนะผมเป็น UFS 4.1 แรมนี่มีแรม 12 กิกเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะผม แล้วก็กล้องเนี่ย main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.6 นั่นเองนะผม มีกันสั่น OIS มาด้วยนะ ส่วนตัว Ultra Wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 8K 24 frame rate นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 frame rate นั่นเองนะผม มีกันสั่น EIS มาด้วยนะ แล้วก็รุ่นนี้นี่ไม่มีรูแจ็คมาให้นะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 90 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะครับ ตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 512 กิกเลยนะผมอยู่ที่ 17,890 บาทนะผม ส่วนถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับ ก็สามารถคลิก description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมหรือว่าตัวตะกร้า YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับรุ่นถัดไปเนี่ยตัวนี้จะเป็น Xiaomi 14T นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยให้ถึง 6.67 นิ้วเลยนะผมอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น 29 ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่2เอ้ย 1.5K นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass 5 ส่วนชนิดหน้าจอนะผมจะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับ 68 ล้านสีเลยนะ ส่วนตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 144 Hz เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนาะรองรับ HDR10 Plus ด้วย แล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 4,000 nits รุ่นนี้นะครับ IP rating เนี่ยคือ IP68 นะผม แล้วก็ระบบ OS เนี่ยจะเป็น Android 14 ครอบด้วย HyperOS เวอร์ชัน2 แล้วนะผม แล้วก็มีได้แผนเป็น Android 15 ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะผม CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity 8300 Ultra นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G615 MC6 รุ่นนี้นะผมความจุเครื่องเนี่ยมี 256 กิก 512 กิกนั่นเองนะผมเป็นชนิด ROM แบบ UFS 4.0 นะครับ แรมนี่มีแรม 12 กิกกับ 16 กิกนะผม แล้วก็รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะครับ ความจุเอ้ยไม่ใช่ตัวกล้องหลังนะผม <laughs> main หลังอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะผมมีกันสั่น OIS มาด้วยนะ ส่วนตัวเลนส์ telephoto เนี่ยความละเอียดก็อยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.9 นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยเป็น optical 2x นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเลนส์ ultra wide เนี่ยความละเอียดก็อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 นะผม แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate เลยนะครับ มีกันสั่น gyro EIS มาด้วยนะ รองรับการถ่ายแบบ 10 บิตด้วยนะผม แล้วก็รองรับการถ่าย HDR10 Plus อีกนะครับ แล้วก็กล้องหน้านะผมความละเอียดเนี่ย 32 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยคือ 4K 30 frame rate นะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วเนาะรูแจ็คไม่มีมาให้นะครับบลูทูธ 5.4 แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 67 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 512 กิกอยู่ที่ 15,890 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้ก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยตัวนี้จะเป็น vivo V50 นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วนะผมแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Diamond Shield Glass นั่นเองเนาะส่วนตัวชิ้นที่หน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED แล้วนะครับค่าสีเนี่ยอยู่ที่ 1,000 ล้านสีรองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับ Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เนาะส่วนความสว่างเนี่ยให้ไปถึง 4,500 nits เลยนะครับสำหรับแบบ peak เนาะแล้วก็ตัว IP rating เนี่ยคือ IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับ Android รุ่นนี้นะครับจะเป็น Android 15 ครอบด้วย FunTouch OS 15 นั่นเองนะครับส่วนตัว CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 7 Gen 3 แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 720 รุ่นนี้นะไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะผมความจุเครื่องเนี่ยมี 128 กิก 256 กิกและ 512 กิกนั่นเองนะผมเป็นชนิด ROM แบบ UFS 2.2 แรมนี่มีแรม8กิก12กิกนะครับกล้องหลังเนี่ยให้ไปถึง 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.9 นะผมมีกันสั่น OIS มาด้วยนะ ส่วน Ultra Wide เนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 เนาะส่วนงานวิดีโอเนี่ยให้ไปถึง 4K 30 เลยนะครับมีกันสั่น gyro EIS มาด้วยนะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ได้เหมือนกับกล้องหลังเลยนะก็คือ 4K แบบ 30 frame rate เลยนะผมรุ่นนี้นะครับน่าเสียดายเนาะไม่มีรูแจ็คมาให้นะครับแล้วก็บลูทูธ 5.4 แบตเตอรี่ให้ไปถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะผมแล้วก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 90 วัตต์ PD เลยนะครับผมโอเค ส่วนในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 512 กิกเลยนะครับอยู่ที่ 17,999 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับรุ่นถัดมาเนี่ยรุ่นที่ 5 เนี่ยตัวนี้จะเป็น Oppo Reno 13 นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยด้วย 6.59 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass 7i ส่วนตัวชิ้นหน้าจอเนี่ยแน่นอนครับเป็น AMOLED เลยนะผม refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับรองรับ HDR10 Plus ด้วยนะผมส่วนตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 1,200 nits เนาะแล้วก็ตัว IP rating เนี่ยคือ IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับแล้วก็ Android เนี่ยให้ถึง Android 15 ครอบด้วย FunTouch OS 15 ส่วน CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว MediaTek Dimensity 8350 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 6 G615 MC6 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องความจุเนี่ยโอ้โหนี่เยอะเลยนะครับ มี 128 กิก 250 กิก 512 กิก แล้วก็1เทราไบต์เลยนะครับ เป็น UFS 3.1 ด้วยนะครับผม ส่วนตัวแรมเนี่ยมีแรม8กิก 12 กิก 16 กิกเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้เนาะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยให้ถึง 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.8 นั่นเองนะ มีกันสั่น OIS มาด้วยนะ ส่วน Ultra Wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วน Depth Sensor เนี่ยตัวนี้นะผมให้มาถึง 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate นั่นเองนะครับ เป็นมีกันสั่น gyro EIS มาด้วยนะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 60 frame rate เลยนะครับ แล้วก็กล้องหน้ามี EIS ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับ ดูแจ็คเนี่ยไม่มีมาให้เลยนะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.4 เนาะแล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 5,600 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 80 วัตต์เลยนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 256 กิกอยู่ที่ 17,999 บาทนั่นเองนะครับผมโอเคครับรุ่นที่ 6 เนี่ยตัวนี้จะเป็น Oppo Reno 12 นั่นเองนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.7 นิ้วเลยนะครับความละเอียดรุ่นนี้อยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองเนาะแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น 20:9 ชิ้นนี้หน้าจอ AMOLED เลยนะครับ refresh rate รุ่นนี้อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับความสว่างก็ 1,200 nits เนาะรองรับเป็น HDR10 Plus ด้วยนะครับ IP rating เนี่ยตัวนี้จะเป็น IP65 ส่วน Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย FunTouch OS 14.1 นั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีได้อัปเดต Android ด้วยเนาะ ส่วนในเรื่อง CPU นะผมตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity 7300 Energy นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G615 MC6 นะผมแล้วก็รุ่นนี้เนาะสามารถใส่ micro SD card ได้นะครับความจุเครื่องเนี่ยอยู่ที่256 กิก512 กิกนั่นเองเนาะเป็น UFS 3.1 นะครับแรมนี่มีแรม8 กิก12 กิกนะผมแล้วก็กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 นั่นเองนะครับมีกันสั่น OIS มาด้วยนะส่วน ultra wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ส่วนตัว macro เนี่ยตัวนี้ให้ไปถึง 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ส่วนงานวิดีโอนะผมอยู่ที่ 4K แบบ 30 frame rate นั่นเองนะครับมีกันสั่น EIS มาด้วยนะแล้วก็กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 30 frame rate นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับรูแจ็คไม่มีมาให้เลยนะบลูทูธก็เวอร์ชัน5.4 นั่นแหละเนาะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นไปแล้วเนาะผม <laughs> แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 80 วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 512 กิกเลยนะผมอยู่ที่ 15,599 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยตัวนี้จะเป็น Samsung Galaxy A56 นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus เนาะอัตราส่วนหน้าจอรุ่นนี้จะเป็น 19.5 ต่อ 9 ส่วนตัวชิ้นหน้าจอเนี่ยแน่นอนครับระดับ Samsung ก็คือ Super AMOLED นั่นเองนะผม refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1,900 nits นั่นเองนะผมแล้วก็ IP rating เนี่ยตัวนี้จะเป็น IP67 แล้วก็ตัว Android นะผมจะเป็น Android 15 ครอบด้วย One UI เวอร์ชัน7 นั่นเองนะครับ CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Exynos 1580 นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Xclipse 540 รุ่นนี้เนาะความจุเครื่องเนี่ย128 กิก256 กิกนั่นเองนะครับเป็น UFS 3.1 แรมนี่มีแรม6 กิก8 กิกแล้วก็ 12 กิกเลยนะผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่สามารถใส่ SD card ได้นะผมกล้องหลังเนี่ยให้ไปถึง 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 นั่นเองนะผมมีกันสั่น OIS มาด้วยนะแล้วก็ Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ส่วนตัวอีกเลนส์หนึ่งนะผม 5 ล้านพิกเซลเนี่ยจะเป็น macro lens นะผม f 2.4 นะครับวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 เนาะแล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้านะก็อยู่ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นแหละเนาะแล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับรูแจ็คไม่มีนะบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 5.3 แบตเนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 45 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 256 GB อยู่ที่ 15,599 บาทนั่นเองนะผมอ่ะแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Redmi Note 14 Pro Plus 5G นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.76 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K เนาะอัตราส่วนหน้าจอก็คือ 29 นั่นเองนะครับส่วนชนิดหน้าจอรุ่นนี้เป็น AMOLED แล้วนะผมแล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 3,000 nits แล้วก็ตัว IP rating เนี่ยคือ IP68 ส่วนตัว Android นะผมจะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS เรียบร้อยแล้วนะครับ CPU เนี่ยจะเป็น Snapdragon 8s Gen 3 ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 710 รุ่นนี้เนาะไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ ความจุเครื่องเนี่ยก็มี 256 GB กับ 512 GB นั่นเองเนาะ เป็น UFS 2.2 แรมเนี่ยมีแรม8 GB 12 GB นะครับ กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.7 เลยนะครับ มีกันสั่น OIS ไว้ด้วยนะ ส่วน ultra wide เนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 ส่วนตัวเลนส์ macro อีกนะครับผม 2 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.4 ส่วนงานวิดีโอนะผมอยู่ที่ 4K แบบ 30 frame rate นั่นเองนะครับ มีกันสั่น EIS มาด้วยนะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.2 เนาะ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 60 frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วเนาะ แล้วก็มี Dolby Atmos ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับรูแจ็คไม่มีนะผมบลูทูธ 5.4 นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้ที่ 120 วัตต์เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 512 GB เลยนะผมอยู่ที่ 14,890 บาทนั่นเองนะครับ โอเคครับรุ่นที่ 9 เนี่ยตัวนี้จะเป็น vivo V40 นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วเนาะความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 1.5K ส่วนรุ่นนี้นะอัตราส่วนเนี่ยอยู่ที่ 20 ต่อ 9 ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ย AMOLED แน่นอนนะผมรองรับ HDR10 Plus ด้วย ส่วนตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 4,500 nits เลยนะครับ refresh rate 120 Hz เนาะ แล้วก็ IP rating เนี่ยคือ IP68 และ IP69 นั่นเองนะครับ Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 14 ครอบด้วย FunTouch OS 14 นะครับ ส่วน CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno 720 รุ่นนี้เนาะไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ ความจุเครื่องเนี่ยมี 256 กิกแล้ว128 กิกด้วยนะครับ แล้วก็มี 512 กิกด้วยนะครับ เป็น UFS 2.2 แรมเนี่ยมีแรม8 กิก 12 กิกเนาะ กล้องหลังเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.9 นั่นเองนะ มีกันสั่น OIS ไหมเดี๋ยวนะ แล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 เนาะ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 30 frame rate นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนาะกล้องหน้าเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 นะผม ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยก็คือ 4K แบบ 30 frame rate เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วเนาะบลูทูธ 5.4 รูแจ็คเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่มีนะผม แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 80 วัตต์นั่นเองนะผมเป็น PD ด้วยนะ ส่วนตัวนี้เรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 GB Storage 512 GB เลยนะอยู่ที่ 15,799 บาทนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะผมก็สามารถคลิกที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะอ่ะส่วนรุ่นที่ 10 เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น vivo V 30 Pro นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนาะขนาดหน้าจอเนี่ยที่ 6.78 นิ้วนั่นเองนะความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ 1.5K เลยนะครับส่วนตัวนี้เนาะอัตราส่วนเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น 20:9 แล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ย AMOLED แน่นอนนะผมแล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วย ส่วนตัวนี้นะครับความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 2,800 nits เนาะแล้วก็ IP rating เนี่ย IP54 เลยนะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็น Android 14 ครอบด้วย FunTouch OS 14 นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่อง CPU เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity 80200 นั่นเองนะผม ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G618 เอ้ย G610 MC6 นั่นเองนะผม แล้วก็ความจุเครื่องเนี่ยมี 256 กิก 512 กิกนั่นเองนะ เป็น UFS 3.1 แรมนี่มีแรม8กิก 12 กิกเลยเนาะ ไม่สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับ กล้องเนี่ยตัว main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f1.9 นั่นเองนะ มีกันสั่น OIS มาด้วยนะ ส่วนตัวเลนส์ telephoto เนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 1.9 เช่นเดียวกันนะผมเป็นระยะซูม Optical 2x นั่นเองนะครับ Ultra Wide เนี่ย 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะผมแต่ว่า f-stop เนี่ยจะเป็น 2.0 เนาะ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นี่กล้องหน้าเนี่ย 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f 2.0 นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K แบบ 30 frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยไม่มีรูแจ็คนะผม บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน3นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 80 วัตต์นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรม 12 กิก storage 512 กิกเลยนะผมอยู่ที่ 15,899 บาทนั่นเองนะผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้ก็สามารถคลิกที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผม หรือว่าตัวตะกร้า YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผม หรือว่าผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดอะไรยังไงเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยนะผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม